สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแกะกล่องเกม Pokemon ZA ครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะ Day 1 กับเขานะครับผมคลิปนี้นี่คือถ่ายวันที่ 16 นะครับผมซึ่งมันเป็นวันแรกของการวางจำหน่ายเกมนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะลงไปสัก 3-4 วันไปแล้ว <laughs> นะครับไงก็ขออภัยเนาะก็เพิ่งมาแบบร้อนๆเลยนะคือยังอยู่ในกล่องพัสดุอยู่เลยก็ไหนๆมันก็เป็นแกะกล่องเกมแล้วนะครับก็มาแกะจากกล่องพัสดุไปพร้อมๆเพื่อนๆนี่แหละนะครับ จะได้เป็นพยานให้กันละกันนะครับผมว่าผมเนี่ยแกะออกจากกล่องพัสดุเลยนะไม่ได้แบบแอบแกะก่อนเนาะนะครับกรีด กรีดปึ๊บ เป็นไงล่ะกรีดแค่สองข้างเองพี่ ร้านไม่แปะมาดีๆนะ <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ นะครับผมนี่เขาก็จะมีคำเตือนด้วยนะหลังได้รับสินค้าแล้วกรุณากดรับสินค้าผมลืมบอกว่าผม pre-order มากับร้าน G Corner นะครับผมก็ ซื้อเกมพี่เขาหลายครั้งแหละนะครับ ก็มาดูกัน ก็เป็นซอง bubble ธรรมดานะ ไม่มีอะไรเนาะ แกะ มาแล้วพามนี่นะครับด้านหลังและก็ด้านหน้านี่เป็นไง Pokemon Legends ZA หรือ CA นะครับเป็นเวอร์ชัน Nintendo Switch 2 นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองกันด้วยนะว่ามันเอาไปเล่นกับเครื่อง Switch 1 ได้ไหมนะตามสไตล์เราเนาะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเล่นได้บางคนก็บอกเล่นไม่ได้เดี๋ยวมาลองกันจะได้รู้ไปเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Touch by Synnex ด้วยนะนี่นะครับผม เป็น ของไทยตัวแทนจำหน่ายไทยแน่ๆนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนาะนี่นะครับ แผ่นเกมยี่ห้อ Nintendo ไม่โฟกัสเลย แผ่นเกมยี่ห้อ Nintendo นำเข้าจัดจำหน่ายโดย Synnex นะครับผมโอเคตืดๆประมาณนี้เนาะผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ก็เราก็ไม่มีอะไรแล้วเป็นแผ่นซีลอยู่เลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปแกะซีลกัน ป่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผม ก็ซีลของ Switch เนี่ยก็คือต้อง แกะทิ้งอย่างเดียวนะ <laughs> เพราะว่า ไม่มีแบบรอบๆเหมือน PlayStation เนอะที่แบบแกะข้างล่างรอบได้แล้วก็ค่อยๆดันออกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีนะครับ ว้าว ทำไมไม่ทำมาเนี่ย มันทำยากเหรอ เสียดายนะครับผมเสียดายปกเนาะอ่ะกรีดกันเลย ฟ้าบ ไปแล้วเข้าแล้วนะครับปั๊บ เรียบร้อย นะเปิดซิง ลองดูก่อนนะว่าค่อยๆดันได้ไหมอ๋อดันได้ดันได้ดันได้ ดันได้นะแต่ว่าจะไม่เหมือนเดิม โหติดอะ ได้อยู่ได้อยู่ มา ออกมา ปึ๊บ เผื่อเราเล่นเบื่อแล้วเราจะได้ใส่คืนไว้ได้ ปกจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ออกมา แต่ว่าใส่คืนได้แน่เนาะ มาแล้วนะครับ นี่เทพซ่า นะครับผม หน้าปกนี่ก็เป็นตัวเอก2ตัวนะครับ แล้วก็มีวานิโนโกะ จิโกริต้านะครับ อันนี้โพคาบูใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็น pikachu กับตัวลูคาริโอร่างเมกาด้วยนะครับ คนนี้ใครวะ ผมก็จำไม่ได้เลย pokemon XY อ่ะ เล่นนานมากแล้ว แล้วก็ลืมแล้วด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ อันเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยได้ดู spoil ซะด้วยดิ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นเนาะ แล้วก็นี้นะครับ ตัวเอกชาย ตัวเอกหญิงเนาะ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไคริวร่างเมกานะ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็3 starter เขานะ แล้วก็คนนี้เป็นตัวละครหลักอีกหนึ่งตัวนะครับผม มีเอาไว้ดำเนินเรื่องนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า ชื่ออะไรนะครับ จะแกะกล่องแล้วนะ 1 2 3 สุดยอดครับ ไม่มีโค้ด ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น แผ่นเกมเพียวๆ1แผ่น ถ้วนนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ย ตัวการ์ดเกมนะครับ ขึ้นต้นด้วย LN เนาะ ก็ถ้าจำไม่ผิดนี่มัน LN มันจะเหมือนกับ เกมที่แล้วใช่ไหม เกม Story of Season แกนบาซาใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะใส่ได้จริงไหมนะครับผม แล้วก็ปกข้างในเนี่ยเป็น แผนที่เมือง Lumiose City นะครับ อ่านไม่ออกหรอกไปท่องมานะครับ แล้วก็มีนี่เหมือน หอไอเฟล คล้ายๆหอไอเฟลนะครับ สวยสวยสวยนี่เป็นไง อันนี้ก็เป็น pokemonเซ็นเตอร์เนาะ นี่นะครับ ปกสวยดี ปกสวยนะครับ ออกเกมทีๆซื้อเกมทีๆนี่มันจะไปเล่นทันได้ยังไงล่ะครับ จริงไหมGhost of Yotei ผมยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ ใครเล่นแล้วสนุกขนาดไหนก็มารีวิวผมได้เนาะ และนี่นะครับ ตลับเกม ของ pokemon เทพซ่านะครับผม นี่ เป็น LN เนาะ นะครับ ด้านหลัง โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปเอาเครื่องสวิตช์1มา เดี๋ยวมาลองกันเนาะ แต่ว่าขอวงเล็บไว้ก่อนว่าลองใส่เฉยๆนะ แล้วก็ลองดูว่าเข้าเกมได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวภาพต่างๆ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันในสวิตช์2แล้วกันเนาะ นี่ก็ไปเปลี่ยน จอยเปลี่ยนเคสนะครับ ให้เป็น pokemon Scarlet Violet เข้ากับธีมนะครับผม ไหนๆก็เป็น pokemon แล้วนะ อ่ะ ลองใส่แผ่นกันเลยนะครับ ใส่เข้าไป ฟ้าบนี่สวิตช์2นะ ใส่เข้าไปในเครื่องสวิตช์1 เข้ายากซะเลยเด ใส่เข้าไป กดแล้ว ปึ๊บ อ่ะ เครื่องติด พับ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  เป็นไง เด้งเด้ ลองดูนะครับผม น่าจะต้องดาวน์โหลด สักหน่อยนึงแหละ ไม่โหลดเลยเหรอ เขาไม่โหลดแล้วทุกคน ได้นะครับผมก็ให้สู่หน้าการเลือกภาษาเนาะ confirm มานะครับว่าเอาแผ่นสวิตช์2มาใส่กับเครื่องสวิตช์1เนี่ยเล่นได้นะครับสำหรับใครที่มี plan จะซื้อเครื่องสวิตช์2ในอนาคตเนี่ยก็ซื้อแผ่น เวอร์ชันสวิตช์2ก็ได้นะครับ เพราะว่า มันจะได้กราฟิกที่ดีกว่านะครับผมเข้าใจแบบนี้เนาะส่วนคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสมีสวิตช์1แล้วจะซื้อแผ่นสวิตช์1เพื่อไปเล่นสวิตช์2แล้วเดี๋ยวผมเข้าใจว่ามันอาจจะต้องมีการจ่ายเงินเพื่ออัปเกรดเป็นเวอร์ชันสวิตช์2หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไหนๆจะซื้อสวิตช์2แล้วซื้อสวิตช์2เลยก็ได้มันเอามาเล่นกับเครื่องสวิตช์1ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่เครื่องสวิตช์2ครับแล้วก็มาถึงสวิตช์2นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันใช้ได้อยู่แล้วนะครับกับตัวตลับเกมของสวิตช์2เองเนาะก็ขอบอกอะไรก่อนนะครับก็คือจริงๆคลิปนี้มันเป็นคลิปที่โดนลัดคิวมานะครับผมว่ามีแผนจะ ลงคลิปคลิปหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็น gadget ของตัวสวิตช์2เครื่องนี้นะน่าจะเป็นคลิปถัดไปนะครับเป็นไงก็ฝากรอติดตามด้วยนะสำหรับ คนที่เป็นแฟน Nintendo หรือว่าคนที่แบบมองหา gadget ของตัว Nintendo Switch 2 อยู่นะครับผมโอเคก็มาใส่กันเลยนะครับสำหรับตัวแผ่นเกมเนาะแต่ว่าผมยังเล่นตัวSOS ค้างอยู่นะครับนี่เห็นป่าว่าก็เป็น LN นะนี่เห็นป่ะ LN เหมือนกันนะครับผมตลับ ของ SOS แกนบาซากับ Pokemon ZA เป็น LN เหมือนกันฉะนั้นมันก็เล่นบนสวิตช์1ได้ทั้งคู่นะครับผมโอเค มาลองใส่เข้าไปเลย ผมคิดว่าทีเนี้ยบนสวิตช์2น่าจะมีการอัปเกรดนะครับน่าจะมีการโหลด ไฟล์มากขึ้น ก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับขึ้นมาแล้วเนาะสำหรับ หน้าปกของ Pokemon ZA นะครับ แสงไฟเข้าขออภัย จริงปะเนี่ย ไม่โหลดอะไรเลยเหรอในตลับเกมนี่อัดมาเต็มเลยเหรอ นะ หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีเขียนว่าสระไอทอด้ายอยักษ์นะเพราะว่า store ไทยก็มาแล้วเนาะ เดี๋ยวรอดู store ไทยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เล่นเกมหลายๆเกมภาคไทยเอ้ยซับไทยมากขึ้น นะหวังว่าอันนี้ก็คงต้องเลือกอิงไปก่อนเนาะ English นะครับเลือกไปเลย แล้วก็เข้าสู่หน้าการ ตั้งหน้าตัวละครนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรับแต่งหน้า ผมว่ามันแค่เลือกเฉยๆอ่ะมันไม่ได้ปรับแน่ๆเลยเอาผมทองได้ไหมขอผมทองแล้วกันเนาะ ผมดำผมทอง ดูปกก่อนเลย ปกเป็นผม ดำนะครับงั้นผมเลือกผมดำอ่ะชอบความเดิมๆนะครับผมป่ะ เอาแล้วตั้งชื่อตัวละคร ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปคิดแป๊บนึงนะ อ่ะ ไปตั้งนะโนอานะครับผมโนอาที่แปลว่าแบบเรือที่แบบพาผู้คนรอดชีวิตอ่ะ เป็นไง ลึกซึ้ง เขียนงี้ป่ะไม่รู้นะ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น setting ตัวละครแล้วนะ ก็คือเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะ ชื่อก็คือโนอานะครับ อ่ะ อันเนี้ยแน่นอนเป็นการ set up ตัวละครแล้วเดี๋ยวผมขอ cut ไป set up ตัวละครสักครู่นะครับ อ่ะ ก็ไปตั้งมาแล้วนะครับ ตั้งก็เหมือนไม่ตั้งอ่ะ ก็คือเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนแค่สีตานะครับผม โอเค แล้วก็ ready ไปกันเลย ลุย You are ready to go ไปดิ มาแล้วครับ โลโก้เกมฟรีกเนาะใจเอ๋เห็นหน้ากันซะแล้ว อ่ะ ขึ้นหน่อยแล้วกันจะได้ไม่เห็นเนาะ เผื่อไม่ชอบขี้หน้าผม เพิ่มเสียงหน่อย ก็เป็นเมืองโรมิออซิตี้นะครับ โห อ่านเพียวๆอีกแล้วไม่มีเสียง หอไอเฟลเปิดไฟนะครับ นี่นะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้ว งั้นผมขออนุญาตขอตัวไปลองเล่นก่อนเดี๋ยวเก็บฟุตมาแล้วก็เดี๋ยวมาระบายความรู้สึกนะว่าผมรู้สึกยังไงกับเกมนี้เนาะสักครู่ครับ
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหลังที่ผมได้ไปลองเล่นมาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกสดๆนะครับที่ได้ผ่านมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับผม สิ่งแรกที่ผมเจอเลยเนี่ยคือ เพื่อนๆ น่าจะต้องเล่นบนเครื่อง Switch 2 นะครับผม เพื่อที่จะได้ความรู้สึกที่มัน เต็มตาเต็มใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจในการเล่น pokemon ภาคนี้นะครับผม ผมเนี่ยเล่น pokemon มาแล้วหลายภาคนะ บนเครื่องนิน 1 ก็คือตั้งแต่ pokemon Let's Go Pikachu นะครับผม มี Sword Shield มี Brilliant Diamond พวกเนี้ยแล้วก็จนมาถึงล่าสุดก็คือตัว Scarlet Violet นะครับผม ก็ เราจะเห็นว่าในเครื่องนี้หนึ่งเนี่ยมันจะมีอาการ lag อาการกระตุกบ้างนะ โดยเฉพาะแบบภาคล่าสุดอย่าง Pokemon Scarlet Violet เนาะที่มันแบบ โห <laughs> ทั้ง bug ทั้ง lag นะครับผม แต่ว่าพอมาเป็นภาคนี้แล้วเนี่ย แน่นอนว่ากราฟิกมันดูดีขึ้นมานะครับ ฉะนั้นถ้าผมได้เอาตัวเกมเนี่ยไปเล่นบน Switch 1 ผมก็คิดว่าอาจจะเจอปัญหาที่มันใกล้เคียงกับ ภาค Scarlet Violet นั่นก็คืออาการกระตุกอาการ lag อะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งพอมาเล่นบน Switch 2 แล้วเนี่ย มันไม่มีอาการพวกนั้นอยู่นะครับ และอย่างที่2นะครับผมก็คือผมเล่นมาสักประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะก็ สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือมันมีความ คล้ายกับตัวภาค Legend Arceus อยู่นะครับผมก็คือว่า ภาค Legend Arceus เนี่ยเราดำเนินเรื่องโดยการ ทำ quest แล้วก็ทำวิจัยใช่ไหมครับผม ภาคนี้เช่นเดียวกันนะครับผมเริ่มเรื่องมาเลยเนี่ย หลังจากเจอตัวเอกอีกคนนึงก็ ทำ quest เลยกระเป๋าโดนขโมยนะครับ ก็จะพัดจะผูไปจนถึงการเลือก pokemon starter นะครับ1ใน 3 ตัวเพื่อนำไปสู้กับ โจรขโมยกระเป๋านั่นเอง อันนี้ก็เป็นการดำเนินการ quest 1แล้วก็ quest 2 quest 3ตอนนี้ผมอยู่ที่ quest ที่ 3 นะครับผม quest ที่ 3 เนี่ย ก็อารมณ์ จะเป็นการ ดำเนินเรื่องไปถึง การทำวิจัย นะครับผมวิจัยภาคที่แล้วเนี่ยเราได้เป็นข้อมูลของ pokemon ใช่ไหมครับ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยผมได้มาเป็นท่าครับมาเป็นท่าที่จะเอาไปเรียนให้กับ pokemon ให้เป็น skill ในการทำอื่นๆอีกหรือเปล่าในอนาคตไม่รู้เพราะว่าส่วนตัวยังเล่นมาแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวต้องรอดูไปว่ายาวๆมันจะต้องทำวิจัยไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผมส่วนในเรื่องของเมืองคราวที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในเมืองอดีตก็พอมาเป็นภาคนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ เมืองที่มันเป็นแบบปัจจุบันอนาคตหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีภาพโฮโลแกรมตามถนนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ การจับ pokemon เนี่ยก็จะมีเป็น Wild Area นะครับที่เราจะต้องเข้าไปจับซึ่งมันด้วยความที่มันเป็นเมืองอะ Wild Area มันก็เลยจะไม่ใช่ป่ามันจะไม่ใช่แบบเหมือน Legend Arceus อะไรอย่างนั้นอะมันจะเป็นแบบแอบอยู่หลังแท็กซี่อยู่ตามถนนเมืองอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะกั้นเขตเอาไว้นะครับผม mission แรกๆเลย 2-3 เนี่ยก็คือการจับ pokemon ให้ได้ 5 ตัว มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็ การต่อสู้นะครับ การต่อสู้เนี่ยก็จะแตกต่างจากภาคที่แล้วนะครับ ภาคที่แล้วก็จะเป็น turn-based เนาะก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะปาบอลก็ไม่ต้องเข้า cutscene สู้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกจะ battle มันก็จะเข้า cutscene สู้ของการเป็นแบบ turn-based แต่ภาคนี้ อาจจะต้องปรับตัวกันสักหน่อย เพราะว่าผมเองแมตช์แรก ๆ ก็ยังงงๆอยู่ว่าอันไหน ZL ZR กดอะไรอะไรเงี้ย ก็คือพอกดแล้วมันก็จะเข้าแบบถ้ากด ZL มันก็จะเป็นเหมือนเมนูขึ้นมา แล้วก็ให้เลือกปุ่มปุ่มเนี่ย ปุ่ม 4 ปุ่มเนี่ยนะครับผม ก็จะเป็น 4 ท่า แล้วแต่เราจะกดว่าจะกดท่าไหน มันจะมีขึ้นให้ดูนะ แรกๆอาจจะงงๆหน่อย เพราะว่าเราไม่เคยชินกับระบบการต่อสู้แบบนี้ใน pokemon นะครับ แต่เล่นไปสักพักหนึ่งก็คงจะปรับตัวกันได้เนาะ แล้วก็ การกด ZR มันก็เป็นการแบบเล็งเพื่อปาบอลอะไรเงี้ย ก็เผื่อใครอ่านอังกฤษไม่แตกฉานเหมือนผมเนี่ย ก็ใช้วิธีการดูรูปเอา <laughs> นะครับ อย่างที่ 3 นะครับ pokemon starter เนาะคือมันมีอะไรบ้างนะ มีพอกาบูนะครับที่เป็นธาตุไฟเนาะมีวานิโนโกะธาตุน้ำ แล้วก็มีชิกุริต้า ธาตุพืชนะครับผม ก็เป็น starter ของ Gen 2 เนี่ย 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น Gen 4 1 ตัวนะครับผม คือปกติแล้วส่วนตัวเนี่ยผมจะเป็นคนที่เลือก starter ธาตุไฟ เสมอนะครับ คือเล่นทุกภาคตั้งแต่ภาคแบบ Red จนถึง Scarlet อะไรเงี้ย ก็ยังจะเลือกธาตุไฟนะ ไม่ได้สนหน้าตาอะไรมัน แต่ภาคนี้ ผม เลือกวานิโนโกะคือวานิโนโกะเนี่ย ถ้ามองร่างพัฒนาแล้ว ร่าง 3 เท่สุดในบรรดา 3 ตัว ผมก็เลยเลือกเป็นไอ้เข้ยืนสองขาอะไรกันเนาะ แล้วเดี๋ยวในอนาคตมันลงตัว Home เราค่อยไปเอา trade pokemon จาก ภาค Scarlet Violet มาก็ได้นะ ที่เป็น starter อีก 2 ตัวแล้วเดี๋ยวมาปั้นสร้าง Mega ในภาคนี้ หรือว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าในภาคนี้เนี่ย มันสามารถที่จะจับ pokemon ทุกตัวได้เหมือนตัว Pokemon Legends Arceus หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในภาคนั้นเนี่ยเราสามารถจับได้ทุกตัวเลยเนาะ ถ้าเราต่อให้เราไม่เล่น starter เดี๋ยวมันก็มีโผล่ ในเนื้อเรื่องให้เราจับอะไรเงี้ย แต่เท่าที่ผมเห็นในมีคนแชร์โพสต์เป็นเพจใหญ่ๆ เพจหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อเพจไม่ได้ A น่าจะเป็น AMG มั้งนะครับผม เขาก็ ระบุว่า มีการ quest บาง quest เนี่ยที่เราสามารถไปนำ starter ของ gen อื่นๆได้ เดี๋ยวก็กะจะไปทำ quest พวกนั้นเหมือนกัน แต่คิดว่ามันก็คงต้องไปทำอยู่ดีอะเพราะมันเป็น quest หลักอะไรอย่างเงี้ยมั้งเนาะ ลองดูครับ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟน pokemon เนาะ Pokemon Legends Arceus นะครับ ก็เป็นตำนานบทใหม่ของเกม pokemon นะครับผม รู้สึกถึง การเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้นี้แน่ๆกับตัว gen ใหม่ของเขา gen 10 ใช่ไหม ก็คิดว่า อันเนี้ยอาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีก็ได้ในการเปลี่ยนแผน เพราะว่าเกม pokemon ปกติแล้วเราก็จะแบบ turn-based ชนกันอยู่อย่างนั้นอะ ผลัดกันตี แต่ว่าครั้งนี้มันก็รู้สึกถึงการ real-time มากขึ้น สามารถเดินหลบหลีกได้ แล้วก็ มี cooldown ตอนท่าตีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรากดหนึ่งท่าแล้วท่าอื่นมันไม่ได้ติด cooldown แล้วก็กดได้อีกอะไรเงี้ยมันก็แบบดู real ดีนะครับผมโอเควันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยละกันนะครับผมมันอาจจะเป็นคลิปความรู้สึกของผมคนเดียวนะใครมีความรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ คิดว่าณตอนนั้นผมอาจจะเล่นไปได้มากกว่านี้แล้วจะมีความรู้สึก อื่นๆมากกว่านี้ลองแชร์ความรู้สึกของท่านลงมาในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเนาะ วันนี้ไปแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับหรือใครกำลังลังเลจะซื้อ Pokemon Legends ZA นะครับผมก็หาลิงก์มาแปะไว้ให้ตรงนี้นะหรือช่อง description ก็ได้นะครับผมถ้าซื้อผ่านลิงก์ผมนะครับ ผมก็จะได้ขนมมาเป็นทุนในการทำช่องนี้นะยังไงก็อุดหนุนกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ